สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คือที่นี่ไม่เคยให้วัวกินฟาง
ไม่ไม่ ถ้าเอาฟางมาวางปุ๊บเขาไม่ยอมกินเลย ครับ
อ๋อ คุณตาให้วัวกินแค่หญ้าสดเท่านั้นเนาะ
ครับ
แล้วขี้ไม่ไหลแล้วครับคุณตา
หืม ขี้ไม่เคยไหลเลยดูอ่ะ
แล้วเราจัดการยังไงครับบางคนเขาบอกว่ากินหญ้าแล้วขี้ไหล
กินหญ้าขี้ไหลคือว่าหญ้ามันอ่อน
สำคัญเลยแหละผมว่าเนี่ยหางต้องเลย
ต้องยาว
เลยหัวเข่านะคุณตานะ
เลยเลยหัวเข่าลงไป
อืม
ถ้าว่า คนหัวเข่าขึ้นไป เลี้ยงเลี้ยงไหนก็มันไม่อ้วนหรอก
ดื้อ <laughs> ยิ่งเหรอคุณตาอ๋อ
ครับลองดูอ่ะ ไปดูดูวัวทุกวันเนี่ยอันไหนที่หางว่าไม่พ้นหัวเข่านะ
ครับผมอืม
ลองดูมันจะผอมทันทีเลย
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณตา
ครับผม
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหนองแรงครับ
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเซนทรัมจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ในสายวาสุข
อ่าโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ อันนี้คือคอกวัวของคุณตาเนาะ
ครับ
มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับคุณตา
อยู่อยู่มาสองตัวผมขายไปแล้วตัวหนึ่งยังเหลือตัวเดียวมันจะออกลูกเนี่ยประมาณอาทิตย์นี้เลย
อ๋อ ครับผม อันนี้คือวัวของคุณตาเนาะเป็นวัวบราหมันลูกผสม
ครับ ครับ
คอกวัวของคุณตาแห้งมากๆเลย
ครับ
คุณตาจัดการยังไงบ้างครับนี่
ก็เวลาตอนเช้ามาเราจะเอาขี้ออก
เอาขี้ออกทุกวัน
ออกทุกวัน
เพราะอะไรครับคุณตา
เพราะเวลามันนอนปุ๊บมันจะ ดูหน้าตามันไม่ค่อยสวยแล้วเราต้องเอา เอานี้ไปเช็ดออก
โอ้เอาแหไปเช็ดวัวด้วย
เช็ดเช็ดทุกวัน
เช็ดทำไมคุณตา
เช็ดให้มันสะอาดคือว่าขนมันจะลดลงมาลดลดออกลดออกตอนนี้ครับมันจะสะอาด
อ๋อ ครับผม
ครับถ้าเราปล่อยเอาไว้อย่างนั้น มันจะเป็นเชื้อรา
อย่างนั้นอีกอืม
ครับ คนเราการดูวัวนี่ บางทีบางคนก็อยู่เฉยๆไม่รู้ตื่นเช้ามาต้องเอา แหไปเช็ดออกเช็ดออก
เช็ดเพื่อหนึ่งป้องกัน
ป้องกัน
ป้องกันพวก
พวกแมลง
เชื้อรา แมลงด้วย
ครับ
ครับผม แล้วก็ทำให้วัวสะอาดด้วย
สะอาดด้วย
อืม
นี่อย่างหนึ่งที่ว่าในในคอกวัวนี้เราต้องเอาขี้ออกทุกวันเลย
ครับผมสำคัญมากเลย
สำคัญมากบางที่เขาจะ เดินไปเดินมามันจะติดขาเพื่อมันจะเป็นเชื้อรา ครับ
อ๋อใส่ใจขนาดนั้นเลยเหรอคุณตาโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ใช่
วัวน้อยแต่ได้คุณภาพนะคุณตาเนาะ
ก็แน่นอนผมเลี้ยงอยู่ประมาณห้าหกตัวมันมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเด้
รักษาอย่างนี้เลยอืม
ครับ ไม่ไม่มีผอม
เออคุณตาครับ เลี้ยงวัวไม่ให้ผอมเลยให้กินยังไงบ้าง
เลี้ยงวัวไม่ให้ผอมเจ้าของต้องขยัน
ครับผม
ครับไม่ต้องกินหัวหารเลย
ของคุณตาไม่เคยให้กินอาหาร
ไม่เคยตั้งแต่เลี้ยงวัวมาไม่เคยกินหัวหาร
อ้าวเช้ามาให้กินอะไรคุณตา
เช้ามาก็กินตีสามผมเออตีสี่กว่าๆผมก็หมดไปแล้วสองปุ๋ย
หญ้า
กินหญ้า
อ๋อตีสี่ให้กินหญ้า
กินหญ้า ครับ
อ่าคือตีสี่เอาหญ้ามาให้วัว
แต่เวลา ไปเกี่ยวหญ้าห้ามเกี่ยวจนช่วงที่น้ำค้างมันยังค้างอยู่ห้ามเกี่ยวเด็ดขาด
ทำไมครับคุณตา
ก็มันเป็นเชื้อราอยู่ในต้นหญ้า ขอให้มันแห้งก่อน
อืม ขอให้แห้ง
แห้งตอนนี้เราไปเกี่ยวให้วัวกินถ้าหน้าตอนเช้าเราเกี่ยวปุ๊บเชื้อรามันอยู่ในในหญ้าครับ
ยอดหญ้าครับผม อ
จะมีน้ำค้างอะไรตกค้างอย่างนี้
ืม ครับผม
คือว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นพวก อะไรตามสารเคมี
ครับผม
ครับตอนเช้าปุ๊บ เราไปเกี่ยวปุ๊บมันจะมี การซึมขึ้นไป อันนี้เราต้องปล่อยให้มันแห้งก่อนจะเกี่ยวให้วัวกิน
อืม ครับผม
บางคนไม่รู้เรื่อง ไปเกี่ยวแต่เช้าแต่เช้ามาให้กินอันนี้วัวมันก็ผอม
อ๋อไม่ดี อย่างนั้นเลย
ครับ
อ๋อ แสดงว่าของคุณตานี่คือหนึ่ง ให้วัวกินหญ้า ก็คือเอาหญ้ามาใส่ให้วัวตั้งแต่ตีสี่เนาะ
ประมาณตีสี่ตีห้าเลยครับผม
ประมาณตีสี่ตีห้าเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วช่วงสายๆให้กินอะไรครับคุณตา
ไม่ไม่ได้ใส่อะไรเลยปล่อยแบบธรรมชาติเลย
อ๋อ คือที่นี่ไม่เคยให้วัวกินฟาง
ไม่ไม่ ถ้าเอาฟางมาวางปุ๊บเขาไม่ยอมกินเลยครับ
อ๋อ คุณตาให้วัวกินแค่หญ้าสดเท่านั้นเนาะ
ครับ
แล้วขี้ไม่ไหลแล้วครับคุณตา
หืม ขี้ไม่เคยไหลเคยดูอ่ะ
แล้วเราจัดการยังไงครับ บางคนเขาบอกว่ากินหญ้าแล้วขี้ไหล
กินหญ้าขี้ไหลคือว่าหญ้ามันอ่อน นี่หญ้าอ่อนอย่างนี้กินปุ๊บมันจะไหลทันที
อ๋อ
ส่วนมากเราจะไปเอาพวกแห้งๆนี้ให้กิน
อันนี้คือหญ้าหวายเนาะ
เอาหญ้าหวายให้มัน
หญ้าธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
อ๋อ คือคุณตาไม่ได้ตัดพวกใบข้าวหรือหญ้าอ่อนๆให้มันกินเนาะ
แต่ใบข้าวถ้าตัดปุ๊บจะมากินปุ๊บขี้มันจะไหลเลย
แล้วคุณตาทำยังไงครับทีนี้
อันนี้ก็ผม ลงไปลงมาผมไม่ให้กิน
ไม่ให้กิน
ไม่ให้กินเลยผมตัดทิ้งเลยครับต้นข้าว
อ๋อ ตัดให้เป็นปุ๋ยต่อเลย
ครับ
ครับผม แสดงว่าคุณตาเคยลองแล้ว ให้วัวกินใบข้าวนี่
ลงแล้ว ใบข้าวขี้ไหล
ขี้ไหล ก็เลยให้เลิกกิน
ครับ
แล้วก็หันมาเกี่ยวมือแทนเนาะ
เกี่ยวมือแทน
อ๋อ แสดงว่าถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้เนาะ เข้าใจธรรมชาติเนี่ย อยู่ได้สบายนะคุณตาเนาะ
ครับ
ไม่ต้องพึ่งหัวอาหาร ไม่ต้องพึ่งรำ
คนก็ว่าเอ๊ะเลี้ยงวัวยังไงให้กินหัวหารผมยกมือไหว้เลยถ้าผมกินกินหัวหารเม็ดหนึ่ง
ครับผม
ให้ผมตายเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรคุณตาอ๋อ
ครับ
แสดงว่าคุณตาเอาธรรมชาติเขาว่าจริงๆเลย
ธรรมชาติ
อืม ธรรมชาติของสัตว์มันก็กินอย่างนี้อยู่แล้วเนาะคุณตาเนาะ
มันเน้นเนี่ยธรรมชาติ
ครับผม
ครับ
วันหนึ่งนี่ลงทุนกับวัวประมาณกี่บาทครับคุณตา
ก็ ลงทุนถ้าวัวตัวเดียวเนี่ยก็ลงทุนไม่เยอะ
อาตีเป็นค่าแรง
ที่ค่าแรงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
อืม ตี
ก็ผมก็
ตีอย่างถูกเลยเนาะคุณตาเนาะ
ครับ ก็ผมก็เกี่ยวหญ้ามาปุ๊บก็ผมไปเดินไปดูนาดูข้าวบ้าง อันนั้นนี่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 แปลงนี้สองแปลงนี้ข้าวมันสูงหญ้ามันเยอะเลยผมเกี่ยวเกี่ยวทิ้งนั่นเลย
ครับผม อืม
ไปดูอ่ะ เวลา ใบข้าวมันลงไปปุ๊บมันจะเป็นปุ๋ย
อ๋อ คือฤดูนี้เนาะคุณตาเนาะ
ครับฤดูฝน
จำเป็นมากเลยเนาะ
จำเป็นมากคือยุงมันเยอะ
ครับผม
อยู่นี่นะนี่คือว่ามันมันจะมีต้นข้าวความชื้นคือช่วงนี้ ยุงมันเยอะไง
ครับผม
ครับ
ก็เลยต้องมีตะข่าย
ตะข่ายมากั้นเอาไว้
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นต้อง ถ้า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 เราไม่กั้นปุ๊บวัวมันจะนอนไม่ได้เลยมันจะวิ่งตลอดทั้งคืนเลยครับ
อืม แล้วมันจะทำให้วัวผอมเลยเนาะผมว่าเนาะเพราะมันไม่ได้นอนนะคุณตาเนาะ
ผม ไม่ได้นอน
แล้ว
ผมก็นอนนอนอยู่นี่พวกผมฟังดูทุกวัน เวลา ตีหนึ่งตีสองเวลาเขาลุกขึ้นมาปุ๊บเขาจะ เอาหัวมาดีนี่ตึ๊กตึ๊กตึ๊กผมก็จุดไฟให้
อ๋อ มันบอกเรา
ครับ
ว่าเออจุดไฟผมหน่อยอ๋อ
ไม่ไม่ไม่คือยุงมันมันกัดไง
ครับผมไม่ มันเหมือนกับบอกเราไปในตัวนะว่า
บอกบอกบอกในตัวคือนะคือคือเขาเตือนไง
อ๋อ ครับผม
ครับ
แล้วคุณตาก็เลยมาจุดไฟไล่ยุงให้
จุดไฟให้
พอจุดไปไปเป็นไงครับทีนี้
จุดไฟปุ๊บ ยุงมันจะออก ครับ
อืม ครับ
บางทีเราก็เอาใบไคร้มาใส่ปุ๊บมันจะไล่ออกหมดเลย
เอาใบยูคา
ครับกับใบตะไคร้
ใบตะไคร้
ครับ
ใบยูคาลิปตัสเนี่ยนะครับ
ครับนี่นี่นี่ใบนี้ พวกนี้มันไล่ยุงโดยเฉพาะนะ
ใบยูคาลิปตัสแล้วก็ตะไคร้
ครับตะไคร้ใบตะไคร้
ทำยังไงคุณตา ใบตะไคร้
มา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 ปกเอาไว้ข้างบน แล้วเวลาควันหมุนขึ้นปุ๊บมันจะไล่ยุงเลย
ก็คือเวลาเราจุดไฟเสร็จแล้วเนาะ
จุดไฟไว้แล้วแต่นี่เอามาปกข้างบน ครับ
อ๋อ มันช่วยไล่ยุงได้เลย
ได้ตะไคร้จะเฉพาะ
อืม
ใบยูคานี่ไล่ยุง
ดีมากเลย
แน่นอนของเขาดีมาก
มันมีกลิ่นเนาะผมว่าเนาะ
มีกลิ่นก็ ตะไคร้นี่ก็ ที่เขาไปทำยากันยุงคือตะไคร้กับต้นยูคาเลยครับ
อ
อืมืเขาไปบดบดทำ
มโอ้ เป็น ยาไล่ยุงเนาะ
ยาไล่ยุง
โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
แสดงว่าคุณลุงก็มีประสบการณ์เยอะระดับหนึ่งเลยเนาะ ที่เราทำมาเนาะ
แต่ส่วนมากแถวโนนารายหรืออะไรปุ๊บเขาจะมาปรึกษากับผม ช่วงที่ผมปลูกผักอะไรเนี่ย
ครับผม
ครับเวลาปลูกก็ทำยังไงยังไงไง
อืมอืม
ครับ
เริ่มต้นคุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
ใส่ ลาบันแดงครับ
บราห์มันแดง
ครับ
เคยเลี้ยงวัวไทยบ้านมาก่อนไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เคย
อืม
ครับ
มาถึงก็เลี้ยงสายพันธุ์นี้เลย
ครับ
ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้เลี้ยงครับคุณตา
ก็ถ้าวัวธรรมดาแต่ก่อนสมัยว่า เลี้ยงวัวแบบว่า
วัวกระโดน
วัวกระโดนหรือวัวไทยเนี่ย
ครับผม
ถ้าขายปุ๊บอะก็เปรียบเหมือนกับสามตัวร้อยเป็นง่ายืแต่พวกนี้ถ้าเราขายปุ๊บอะ
อ ม
ตัวหนึ่งเนี่ยก็ตกประโยชน์มัน ชั้นต่ำที่สุดเลยก็สี่หมื่นห้า
ครับผม
ครับ
มันได้เนาะ
ได้
ถ้าเกิดว่าวัวไทยบ้านก็สี่ตัวเนาะ
สี่ตัว
ขังอยู่นี้ใช่ไหม
สี่สี่ตัวมือหนึ่ง
อ่า ครับผม
อ่า
ก็สี่ตัวก็ขังอยู่ในนี้
อันนี้
ตัวเดียว
ผมขายลูกไป ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาว่าซื้อพวกนี้ผู้ใหญ่บ้านขาม
ครับผม ครับผม
วัวผมตัวหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเอาวัวของแกมาสามตัวมาเปลี่ยน
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ วัวผมตัวหนึ่งตัวผู้นะ
ครับผม
ครับ เขามามาขอเปลี่ยนเลยวัวผมแก่สามตัว
อืม
วัวผมตัวเดียว
อันนี้คือข้อเดียวของวัวบรามันเนาะ
ครับประมันแดง
ลูกผสมเนาะอ๋อ
คือว่า แม่สาวเนี่ย ถ้าเราผสมเทียมปุ๊บ มันจะ ไม่ได้เลยนะ
ทำไมครับคุณตา
เราต้องคือว่ามันจะเสียวัว
อ๋อ
ครับคือว่าเขาปุ๊บเขาจะฉีดปุ๊บแต่นี่วัวมันจะเสียถ้าเราผสมแท้เลยมันจะ
ครับผม ติดตลอด
ตลอดเลย
คือคุณตาไม่เคยผสมอย่างนั้นเลย
อืม
ไม่เคยผสมเทียมเนาะ
ไม่
ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ผสมตัวตลอดเลย
สมตัวตลอด
โอ้ เยี่ยมมากเลยคุณตา
ครับ
อันนี้เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคุณตานะ
ถ้าว่าวัวได้ลูกประมาณสามสี่ตัวผสมเทียมได้
อืม
ครับ ถ้าวัวสาวเนี่ย
ห้ามเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาด
ครับผม
ถ้าถ้าถ้าผสมปุ๊บ มันจะเสียวัวเลย
ครับผม
ไม่ติด
อันนี้คือชาวบ้านบอกชาวบ้านเนาะ
ครับ
เราไม่ใช่ฟาร์มใหญ่หรือฟาร์มอะไรนะคุณตาเนาะเป็นคอกวัวกลางทุ่งนาแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่
เราคิดอย่างนี้ เราทำอย่างนี้แล้วเราก็ประสบความสำเร็จแบบนี้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม ที่คุณตาบอกว่าถ้าเกิดว่าวัว ออกข้างนอกเนาะ
ครับ
มันกินไม่ถึงครู่นึงหรอกเนาะ
ครับมันคือว่าออกกำลังกายมันเดินไปตลอดครับ
อืม
วัวที่ว่าอยู่ในคอกห้ามห้ามผูกเอาไว้เด็ดขาด
ห้ามผูกเด็ดขาดเลยอืม
ห้ามผูก คือเวลาผูกอย่างนี้ปุ๊บ มันเดินไปแค่นี้เอง ถ้าเราปล่อยปุ๊บมันจะเดินไปตลอด
อ๋อ ครับผม
ครับ
อืม อันนี้ดีมากเลยนะคุณตานะดีมากเลยนะครับ
ครับ
ถ้าคนเลี้ยงวัวได้ฟังนะ ถ้าเขาทำตามมันจะดีมากๆเลยเนาะ
ครับดีมากเลย
ยกเว้นว่าวัวมันชนกันนะ อันนั้นว่าไปอย่างเนาะ
อันนี้แล้วแต่คอกมันจะแคบหรือกว้าง
ครับผม
ครับ ถ้าวัวเยอะเราต้องต้องแยกออก
ครับผม
แยกกั้นเอาไว้เลยเป็นช่องเป็นช่อง
อ๋อแยกกันไว้แต่อย่ามัด
แยก อย่าอย่ามัด
อ๋อก็คือแยกไว้ให้เป็นล็อก
ครับ ถ้าวัว ถ้าวัวสิบกว่าตัวอย่างนี้ เราดูว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็กถ้าตัวเล็กเราก็แยกออก
ๆ ครับผม
ตัวใหญ่แล้วก็แยกออกอยู่นู้น
ครับผมอืม
ถ้าว่าอยู่ในกันนี่มันจะชน
ครับผม
ครับ
เอาง่ายๆคือพยายามอย่าผูกวัวแล้วกันเนาะ
ครับอย่าผูก
มันไม่ได้เดินนะคุณตาเนาะ
ไม่ได้เดิน
การเดินของวัวสำคัญมาก
กลางคืนเนี่ยถ้าเราผูกปุ๊บเวลายุงกัดปุ๊บยังไงมันแยกแหว่งตัวมันคือว่ามันจะเอาหัว สลัดอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ๆอ๋อ อาจตายได้เหมือนกันนะ
ครับก็ บางทีมันจะเอาหางสลัด
ครับผม
ตียุงอ่ะ บางทีเขาจะเอาหัวสลัดไปอย่างนี้
อื ม
ซาหัวสลัดไปอย่างนี้มัน
เชือก
เชือก
อ๋อ
ครับ
ครับผม โอ้ ผู้ชมครับ ไม่ธรรมดานะคุณตานี่ไม่ธรรมดามากๆเลย
แต่นี่วัวมันจะเลี้ยงลูกง่ายขึ้น
ครับผม
ครับ เขาต้องดูอ่ะถ้านมมีห้าตัว
หาเต้า
ห้าเต้าคือ ให้ลูกไม่ดี
อ๋อ อย่างนั้นอีก
ครับ
อันนี้คือสี่เต้าเนาะ
ครับสี่เต้านี่ดูดูดูเอาหู
ครับ ครับผมดูขอบหู
ข้อหู ครับ
ดูจมูก
เดี๋ยวผมจะจับให้ดู
ครับผม แล้วก็ดูอวัยวะเพศเนาะคุณตาเนาะ ครับผม
เต็งเต็ง
เนี่ย ราคาห้าหมื่นห้านะผู้ชมครับคุณตาไม่ขายเนาะ
เต็ง
อืม
ดูดูดี
เนี่ย
เต็ง
เนี่ยผู้ชมครับ ห้าหมื่นห้านะครับ คุณตาไม่ขาย คือถ้าเราเลี้ยงวัวดีๆมีคุณภาพเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
เลี้ยงตัวเดียวก็สุดๆไปแล้วนะคุณตาเนาะ
คุ้มคุ้ม
คุ้ม
สุดคุ้มแต่ว่าผมเลี้ยงวัวมาถ้าว่าคลอดลูกออกมา ถ้าสามเดือน ขึ้นผมไม่เอาเด็ดขาด
ทำไมครับ
ถ้าคลอดลูกออกมายี่สิบวันทับได้เลย
ของคุณตาเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมทับเร็วจังเลยคุณตา
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นเอง
มันสมบูรณ์ไหม
ครับมันมันสมบูรณ์
ความสุขของคุณตาก็คือการได้เห็นวัวแล้วก็เห็นต้นข้าวเห็นธรรมชาติเนาะ
ครับ ตื่นเช้ามาแบบธรรมชาติเห็นวัวหรือว่าเห็นต้นข้าวก็ดีใจ
อืมครับผม
ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย
เอง ไม่นี่ลูก
ลูกของแม่วัวในคอก
ครับคือแม่ผมขายไปหมดแล้ว
อ๋อ ครับผม
วัวซื้อมา สี่หมื่นสองผมขายได้ประมาณสองแสนกว่าแล้ว
เริ่มต้นสี่หมื่นสองจริงๆนะคุณตา
ครับ
อ๋อ หลักการง่ายๆนะคุณตาเนาะ
ครับ
หนึ่งอ่ะดู
ดู
อวัยอวัยวะเพศให้เป็นสีดำก่อน
สีดำ
อ่าต่อไปดูอะไรครับคุณตา
ก็ดูหาง
หางก็ยังไงคุณตา
หางคือหางให้ให้พ้นหัวเข่าลงมา
ครับผม
เกือบเกือบเกือบดิดนี่นั่น
อื
ครับแต่ว่าดูจมูก
ม
ดูจมูกให้จมูกดำ
ครับผม
ครับแต่ว่าคอกหูเนี่ยต้อง
เป็นสีดำ
สีดำด้วย
ครับผม
ครับ
นม
นมมีสี่
สีเต้า
สี่เต้าแต่ว่าห้าเต้าเนี่ย
ครับผม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ไม่เข้าตำราเนาะ
ครับ
อ๋อเลือกเลือกแค่นี้ ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
ครับผมอันนี้คือวิธีการเลือก วัวแม่พันธุ์ของคุณตาเนาะ ที่คุณตา เอามาเลี้ยงนะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับผมสำคัญเลยแหละผมว่าเนี่ยหางต้องเลย
ต้องยาว
เลยหัวเข่านะคุณตาเนาะ
เลยเลยหัวเข่าลงไป
อืม
ถ้าว่า พ้นหัวเข่าขึ้นไป เลี้ยงเลี้ยงไหนก็มันไม่อ้วนหรอก
ดื้อ <laughs> ยิ่งเหรอคุณตาอ๋อ
ครับลองดูอ่ะ ไปดูดูวัวทุกวันเนี่ยอันไหนที่หางว่าไม่พ้นหัวเข่านะ
ครับผมอืม
ลองดูมันจะผอมทันทีเลย
ครับผม
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ คุณตาภูมิใจมากไหมครับกับการเลี้ยงวัวเนี่ย
ภูมิใจมากครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
คือว่าเลี้ยงวัวมันจะดีกว่าเลี้ยงของทุกอื่นครับ
อืม
ถ้าเลี้ยงหมูเราก็ต้องลงทุนเยอะ
ครับผม
ถ้าเลี้ยงวัวเราเกี่ยวหญ้าให้อย่างเดียวไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
อืม
นอกจากเราลงทุนค่าแรงเราต่างหาก
ครับผมอืม
ครับ คือว่าถ้าเราขยัน เลี้ยงวัว แล้วไม่ต้องลงทุนอะไรเลยถ้าเราขยันดูแลอะไรมากเพิ่มตัวหนึ่งก็ อย่างนั้นก็สามหมื่นกว่า
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นสาเหตุเลยที่คุณตาเลี้ยงไงก็แค่ตัวเดียวก็พอเนาะ
ครับ ครับไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ
อันนี้คือเอาไว้ก่อนนะ ลูกชายเขาจะมากรุงเทพเขาจะขยายคอกออกไปโน้นอีก
อ๋อ
ครับ
ก็คือเลี้ยงยังไงก็ช่างเนาะ
ครับ
ถ้าเลี้ยงตัวเดียวถ้าเลี้ยงให้ดีเลยเนี่ย
ดีให้เลย
มันก็จะตอบแทนเราสูงสุดเลยเนาะผมว่าเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่คุณตาเลี้ยงตัวเดียวเนาะ
ถ้าเราเลี้ยงวัวเนี่ยคือว่าออกลงมาปุ๊บปีหนึ่งแล้วก็ได้โยกแม่น เกือบสามหมื่น
ครับผมอืม
ครับ ดีว่าเลี้ยงเลี้ยงหมูเนี่ยเลี้ยงหมูเราก็สามเดือนก็จริง แต่เราลงทุนอาหารเยอะ
ครับผม สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ครับ อันนี้ถ้าอยากเลี้ยงวัวจริงๆ ถ้าเราตื่นเช้ามาเราต้องเอาอุจจาระออกให้หมด
ครับผม
ครับ เวลาอุจจาระอยู่ในคอกนี้ เวลาวัวมันเดินไปเดินมามันจะเป็นเชื้อรา
เป็นปักเปื่อยเท้าเปื่อยได้เนาะ
ปากเปื่อยครับ
ครับผม
ยังไงละคนเราก็ต้องเอาออกให้หมดตื่นเช้ามาต้องเอาออกให้หมดทำความสะอาดให้แกเหมือนกับคนเราเลย
อืม ครับผม ครับผม